สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ ใบนี้เป็นตู้ฟักไข่แยกสายพันธุ์นะคะ แยกได้ถึง 12 แม่นะคะ ใช้เครื่องควบคุม XM18D ระบบพ่นหมอกอัตโนมัติ ระบบดูดอากาศอัตโนมัตินะคะ ภายในมีแสงสว่าง ความร้อนทำจากฮีตเตอร์นะคะ มอเตอร์ก้อนใหญ่ limit ตัวใหญ่พัดลมตัวใหญ่ ในหนึ่งแม่จะใส่ได้16ใบนะคะ16ฟอง ใบนี้รับประกัน1ปีนะคะ รับประกันตลอด การขนส่งนะคะ เคลมใบใหม่ให้เนาะ ผลิตโดยบริษัทตู้ฟักไข่ตราเพชรอุตสาหกรรมการผลิตจำกัดนะคะ ท่านใดสนใจ 0824284428 นะคะ